เขาคือซูเปอร์แฮกเกอร์รัสเซียที่ฉันเคยพูดให้ฟัง เขารู้เรื่องจ้างนักฆ่าใน dark web ที่แท้ผู้บงการคดีฆ่าพยัคฆ์เคยเปิดรับสมัครนักฆ่าใน dark web เขาติดตามไปตลอด สุดท้ายก็เจอคอมเครื่องแม่ เป็นบริษัทมหาชนในฮ่องกง
เราจะเข้าไปในเว่ยเฟิงแฮกคอมของพวกเขาเหรอ
กำลังโหลดข้อมูล
เครื่องแม่ของกรุ๊ปเว่ยเฟิงโดนไวรัส เป็นคอมซอมบี้
แล้วว่าเบาะแสขาดหาย
เย่จือสงเป็นบุคคลที่อันตรายมาก
คุณสงสัยว่าเย่จือสงกำลังวางแผนการใหญ่
อารามิว
อย่าเข้ามานะพาท่านไปจากที่นี่ซะ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกิดเหตุผิดพลาดมันก็อาจจะกลายเป็นข่าวเช้าไปทั่วโลก
ฉันสืบใน dark web แล้ว องค์กรของอาลามิวจะมีวิธีพิเศษในการคัดเลือกทหารพราน แต่ข้าพยัคฆ์ไม่มี
ฉันมาครั้งเนี่ยนอกจากคิดถึงพวกแกแล้วยังมีแผนการใหญ่ด้วย
จู่ๆก็นัดเจอกันคงไม่ใช่แค่คิดถึง น่าจะร่วมงานกัน
หนึ่งคือไม่ทำถ้าทำรับรองพวกเราสุขสบายแน่นอน